มืองคือกรุงเทพมหานคร พร้อมปักธงทางการเมือง
พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาอีกครั้งหนึ่ง
ขอเสียงปรบมือเลย
แต่ผมบอกแล้วเหตุผลก็คือว่า ประเทศไทย ต้องไปต่อ ไปต่อไปสู่อนาคตที่มั่นคงมั่งคั่งและยั่งยืน นะครับ เราจะต้องผมก็เลยตัดสินใจว่าผมต้องมาพรรคการเมืองหรือเปล่าผมคิดแล้วคิดอีกนะ คิดมาเป็นเดือนหลายเดือนแล้วล่ะนะวันนี้ก็ตัดสินใจแน่นอนนะครับจริงๆแล้วถ้ารู้แบบนี้นะมานานแล้ว
และจะเร่งเครื่องเปิดปราศัยใหญ่อีกครั้ง 25 กุมภาพันธ์ 2566 นี้ที่จังหวัดนครราชสีมา และไม่ใช่แค่จะเป็นอีกพรรคหนึ่งที่จะแบ่งส่วนเก้าอี้สสโคราช 16 ตัว แต่ยังหมายถึงการเป็นอีกพรรคหนึ่งที่จะหารเก้าอี้สสในภาคนี้ ซึ่งมีผู้แทนได้มากที่สุด 132 คน จากทั้งหมด 400 คนทั่วประเทศ
ที่พี่น้องรักลุงตู่ใช่ไหม รักไหม ถ้ารัก ผมอยากให้พี่น้อง ดูคลิปผลงานลุงตู่คร่าวๆ อยากให้พี่น้องดูวิดีโอชุดนี้ เป็นผลงานที่เก็บเล็กเก็บน้อย พูดแค่ถ้าเทียบผลงานแล้วทำ 100% เอามาฉายให้ดูสัก 10% เท่านั้นแหละพี่น้องที่ได้รวบรวมมาให้ดูเอาเชิญพบกับผลงานของลุงตู่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาครับพี่น้อง
ประเทศไทยในยุคพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเป็นนายกรัฐมนตรี รัฐบาลมุ่งพัฒนาบ้านเมือง ดูแลคนไทยทุกเรื่องทุกภูมิภาคอย่างเท่าเทียม จริงใจ ไร้เล่ห์เหลี่ยม ไม่เลือกที่รักมักที่ชัง ผลงานชัดใช้ได้จริง เป็นที่พึ่งพิงให้คนจนกับบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ช่วยดูแลค่าครองชีพ ส่งถึงมือประชาชนโดยตรงเป็นครั้งแรก แม้จะไม่มากมาย แต่ช่วยคนตัวเล็กผู้มีรายได้น้อยกว่า 14 ล้านคน ให้มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นกว่าทุกยุคที่ผ่านมา ยามเจ็บป่วยยุคนี้ รักษาฟรีทุกโรงพยาบาล คนไทยมีสิทธิประกันสุขภาพทั่วหน้า เจ็บป่วยฉุกเฉิน เสี่ยงชีวิตช่วยรักษาพร้อมดูแล ภาคแรงงาน รัฐบาล take care ช่วยจ่ายเงินสมทบได้สิทธิประกันสังคม ข้าราชการเจ็บป่วยรักษาได้ตามสิทธิ ทุกสิ่งรอบตัวยุคนี้สบายขึ้น ซื้อง่ายขายคล่อง ท่องแอป มีเป๋าตัง สแกนจ่ายได้ทุกร้าน รัฐบาลพลิกโฉมคมนาคมทุกมิติให้ใช้ได้จริงในชาตินี้ มีแผนต่อยอดพัฒนาเป็นขั้นตอน กระจายความเจริญ ยกระดับการเดินทาง เปิดประตูสู่อีสาน ปีใหม่สงกรานต์ได้ลองใช้กันแล้ว มอเตอร์เวย์โคราชกลับบ้านเฮาปลอดภัยถึงไวขึ้นกว่าเดิม ยุคนี้เพิ่มเติมเสริมแกร่ง ระบบรางแบบไปโลดก้าวกระโดดเป็นทีเด็ด เปิดใช้เบ็ดเสร็จสถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์เป็นฮับขนส่งทางรางใหญ่สุดในอาเซียน เปลี่ยนร่างระบบรางสู่ทางคู่ รถไฟขึ้นล่องว่องไวสวนกันได้ในทันที ถึงที่หมายตรงเวลา ทางคู่แดนอีสานที่แรกแหกหมาน ชุมทางถนนจิระไปขอนแก่น ใช้ได้จริงก่อนใคร บ่าวโคราชหลานย่า ลาท้องนาไปเรียนมข ไม่ต้องท้อรอนาน 3 ชั่วโมง ยุคนี้ชั่วโมง 20 นาทีก็ถึงแล้ว รถไฟความเร็วสูงเดินหน้าสู่โคราช เตรียมเชื่อมสามชาติไทยลาวจีนที่อีสานพลิกวิกฤตเป็นโอกาสพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรี รวมใจทุกภาคส่วน พาคนไทยข้ามพ้นวิกฤตโควิด -19 ที่ทำลายชีวิตและเศรษฐกิจทั้งโลกนาน 3 ปี ในยามที่ประชาชนเจ็บป่วย ตกงาน ขาดรายได้ รัฐบาลทั่วโลกไม่นิ่งดูดาย ทุกประเทศใช้วิธีหาเงินกู้มาสู้โควิด รัฐบาลไทยกู้เงิน 1 ล้านล้านบาท มาใช้จ่ายช่วยดูแล รักษา ซื้อวัคซีน จ่ายเงินชดเชย
นี่ยังอีกเยอะที่แนะนำไม่หมดต้องขอกราบอภัย และตบมือให้ว่าที่ผู้สมัครรวมไทยสร้างชาติอีกครั้งหนึ่งพี่น้อง
รวมไทยสร้างชาตินี่คือจุดหมายเรา ผลักดันชีวิตคนไทยให้มีแต่รุ่งเรือง รวมไทยสร้างชาติ